สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำที่ 30 พฤษภาคม 2568 แจก Wallet ฟรีนะคะ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อน เพียงแค่คุณมีไลน์เท่านั้น คุณก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ ID ไลน์ลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิป พอเราไปหาคำอธิบายใต้คลิปได้ เราแอดไปตาม ID ที่บอกแล้วกดเพิ่มเพื่อน ระบบจะบอกว่าคุณจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่น่าจะยาก แต่จะยากก็ต่อเมื่อเราไม่ได้กด อันนั้นยากแน่ๆ ส่วน keyword หรือโค้ดอั่งเปาประจำวันจะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างวันนี้โค้ดอั่งเปาหรือ keyword ที่เอามาแจกคือคำว่าเงินสด เวลาเราไปซื้อของเราต้องใช้เงินสดในการซื้อนี่แหละ เวลาวันนี้เวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับอั่งเปาฟรีได้ก็คือ 21:07 น.ใครดูจบแล้วไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอที่ไลน์ได้เลย พอถึงเวลาเราก็กดส่งเดี๋ยวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราไม่กดส่ง หรือเราไม่ได้กดเพิ่มเพื่อน เราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ ยังไงก็ฟังคลิปให้จบแล้วไปทำตามที่บอกได้เลยนะ ใครมาช้ามาไม่ทันสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป